ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วกับ Health Check จับสัญญาณสุขภาพ รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาโรคที่ทำให้คนทั้งประเทศพูดถึงก็คือ โรคไข้เลือดออก โรคที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆ จึงทำให้เกิดคำถามตามมาว่าเรารู้จักกับโรคนี้ดีแค่ไหน เพราะมีอาการคล้ายกับโรคไข้หวัดพอสมควร คือมีไข้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แล้วเราจะบอกได้อย่างไร ว่าเราเป็นไข้เลือดออก ช่วงหน้า Health Check มีคำตอบครับ
คนได้รับเชื้อไวรัสเดงกีเข้าไป อาจจะมี ภาวะไตวายเฉียบพลัน
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
เข้าสู่ช่วงที่ 2 เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราไปทำความรู้จักโรคไข้เลือดออกกันอีกครั้ง กับแพทย์หญิงร่มเย็นศักดิ์ทองจีน อายุรแพทย์โรคติดเชื้อ โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์กันนะครับ
โรคไข้เลือดออกนะคะ ก็คือโรคติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งไวรัสตัวนี้ชื่อว่าไวรัสเดงกีค่ะ เป็นโรคติดเชื้อที่เกิดจากยุงลายเป็นพาหะค่ะ ไปกัดคนไข้ที่เป็นไข้เลือดออกในระยะที่มีไข้ เชื้อไวรัสเดงกีเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในยุงลาย เมื่อไปกัด คน ก็จะทำให้คนได้รับเชื้อไวรัสเดงกีเข้าไป แล้วก็เกิดโรคเป็นโรคไข้เลือดออกขึ้นค่ะอาการของไข้เลือดออกก็จะมีไข้ขึ้นมาเฉียบพลันขึ้นมาทันทีค่ะ บางคนรู้สึกหนาวสั่นขึ้นมาทันที ไข้สูง ทานยาลดไข้อาจจะลดลงสักนิดนึง แต่ว่าอาจจะลดลงไม่สนิท เขาเรียกว่าไข้สูงลอย แล้วก็มีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่น บางรายจะมีอาการปวดศีรษะมาก มีอาการปวดกระบอกตา มีอาการปวดเมื่อยตามตัว ปวดตามกล้ามเนื้อ บางคนปวดตามข้อ ปวดตามกระดูก หรือบางคนมีผื่นขึ้นได้ค่ะ ภาวะแทรกซ้อนจริงๆเกิดขึ้นได้ หลายอย่างด้วยกันนะคะ อย่างเช่นหลักๆเลยก็คือมีการรั่วของพลาสมา ก็จะมีน้ำในช่องเยื่อหุ้มปอด มีน้ำในช่องท้อง เกล็ดเลือดต่ำมากจนทำให้มีเลือดออกได้ง่าย อย่างเช่นมีเลือดออกในสมอง เลือดออกในปอด อย่างเช่นไอเป็นเลือด เลือดออกในกระเพาะอาหาร เช่นอาเจียนเป็นเลือด ถ่ายเป็นเลือด ในผู้ป่วยกลุ่มนี้ก็จะช็อกอย่างรวดเร็ว ก็คือมีความดันเลือดตกอย่างรวดเร็ว มีภาวะแทรกซ้อนอย่างหนึ่งที่ ตามมาหลังจากที่คนไข้อยู่ในระยะช็อกยาวนาน ก็คือมีความดันเลือดตกอย่างยาวนาน ผู้ป่วยกลุ่มนี้อาจจะมี ภาวะไตวายเฉียบพลัน การดำเนินโรคเนี่ยของไข้เลือดออกเนี่ย จะแบ่งออกเป็น 3 ระยะด้วยกัน ระยะแรกเรียกว่าระยะไข้ ระยะที่ 2 คือระยะวิกฤต ทำให้ผู้ป่วยในบางรายมีระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว ส่วนระยะที่ 3 เป็นระยะฟื้นตัว ระยะฟื้นตัวผู้ป่วยก็จะรู้สึกมีอาการ ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว มีความอยากอาหารเพิ่มขึ้น หัวใจเต้นช้าลง ความดันเลือดอยู่ในเกณฑ์ปกติ ให้หมั่นเช็ดตัวบ่อยๆ ในผู้ป่วยบางรายก็คือรับประทานยาพาราเซตามอลได้ แต่ต้องอยู่ในขนาดที่ไม่สูงเกินไปค่ะ ดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือหลีกเลี่ยงการถูกยุงกัด ความถ้วย ความหม้อ ความโอ่งให้หมดค่ะ แล้วก็รวมทั้งขอบขอบของถ้วยด้วย เพราะว่ายุงเนี่ยชอบไปไข่ แล้วก็จะไข่ของยุงจะอยู่ตามขอบอะค่ะ แล้วไข่ของยุงเนี่ยอยู่ได้นานเป็นปี ทำให้มีการระบาดได้ตลอดทั้งปีค่ะ
เนื่องจากไข้เลือดออกมียุงลายเป็นพาหะ วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือ การอยู่ให้ห่างยุงร้ายเข้าไว้ โดยจากการวิจัยในยุค 60 แนะนำว่าการเลือกทานอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน B1 หรือไทอามิน เช่นปลาเทราจะทำให้ร่างกายส่งกลิ่นที่ยุงตัวเมียไม่ค่อยโปรดสักเท่าไหร่ออกมานะครับ แต่ต้องทานที่ปริมาณ 75-150 มิลลิกรัมต่อวัน จึงจะเพียงพอที่จะป้องกันยุงไม่ให้มากัดคุณได้นะครับ Health Check ยังมีข้อมูลของอีกหลายโรคที่น่าสนใจ กลับมาติดตามกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้ที่นี่เวลาเดิม เพราะคำว่าไม่เป็นไร ใช้ไม่ได้กับสุขภาพ สวัสดีครับ